อาการรากเน่าโคนเน่านะครับ เกิดจากเชื้อราไฟทอปเข้าทำลายนะครับ ข้อสังเกตก็คือจะมีน้ำเยิ้มที่แผลนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูเรื่องเชื้อรานะครับ รากเน่าโคนเน่านะครับ เป็นแผลเปียก นี่นะครับก็คือ แผลของต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเชื้อราไฟทอปเข้าทำลายนะครับ ก่อนหน้านี้ต้นนี้ก็คือ มีแผลเปียกแล้วครับ แล้วผมก็ มาถากต้นแล้วก็ทายา อันนี้คือแผลที่เกิด ผมทาไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็มีแผลเกิดใหม่ ยาที่ทาคือมียาอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน มีตัวนี้นะครับหนึ่งเมทาเล็กซิล ดูชื่อสามัญนะครับเมทาเล็กซิลจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สองผมจะผสมยาแมลงครับผม เพื่อป้องกันมอดเข้าไปเจาะลำต้นนะครับ หลังจากที่ต้นทุเรียนป่วยเชื้อรา เข้าทำลายนะครับ แล้วก็สามตัวนี้ อาริเอต ฟอสอีทิลอลูมิเนียมนะครับไอตัวนี้ผมใช้ราดราดที่โคนต้นนะครับราด บริเวณโคนต้นตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็อันนี้คือผมผสมไว้แล้ว ผสมน้ำข้นๆเลยก็ได้นะครับเอาเมทาเล็กซิลผสมกับ ตัวยาแมลงนะครับผมใช้เป็นฟิโพนิลนะครับ ผสมผสมแล้วก็ ทาที่แผลได้เลยแต่ก่อนที่จะทาที่แผลเราต้องถากแผลของต้นทุเรียนก่อนนะครับ ถากถากออกมาให้เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ถากให้เข้า ให้แผลเดิมที่เปียกครับออกออกมา ถากเงี้ยครับถากออก โอเคเดี๋ยวผมขอตัวไปทำก่อนนะครับ เพราะว่าถ่ายไปทำไปมือเดียวทำงานไม่ได้ โอเค ทำทุกๆห้าวันนะครับ ให้ได้ติดกันสัก สองถึงสาม ครั้ง แต่ว่าตัวยาเมทาเล็กซิลเนี่ย จะใช้ซ้ำๆกันไม่ดีนะครับพืชจะเกิดอาการดื้อยาได้ ต้องสลับเป็นใช้ยาตัวอื่นบ้างนะครับ ถ้าแผลหายเราจะดูยังไงแผลหายก็คือจะไม่มีน้ำเยิ้มออกมาแล้วครับ แผลจะแห้งแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวต้นทุเรียนก็จะ รัดเนื้อเขาเข้ามาเองนะครับ โอเคครับผม วันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปทายาให้ต้นไม้แป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ในรูปนะครับก็จะเป็นการทายาครั้งแรกนะครับ แผลก็ยังดูสดๆอยู่นะครับ เดี๋ยวรูปต่อไปนะครับ จะเป็นหลังจากทาไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ รูปนี้นะครับ หลังจากทายาไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็ต้องทาซ้ำด้วยนะครับ อีกสองครั้งครับ เพื่อลดการระบาดของเชื้อครับ